สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ค่ำคืนวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 นะครับผม จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมลุงส่งนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับท่านผู้ชม ลุงส่งจะมีเวลานะครับ ช่วง 3 ทุ่มกว่านะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลุงส่งไปขายของตามตลาดนัดนะครับ แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เพิ่นก็มีหน้าที่การงานของแต่ละคนนะครับผม ลุงส่งเพิ่นก็จะว่างช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าก็จะลงให้เช้าวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 ได้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมา จับคู่บ่เข้าท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเด่นลุงส่งถือว่าแม่น เลขวิ่งเด่น 7 นะครับ ให้เด่น 7 เลยครับผม มาตัวเด่นตัวเน้นนะครับผม จับคู่บ่เข้า หลักร้อย 4 กับ 1 หลักร้อยก็ถือว่าแม่น หลักร้อยมา 1 นะครับท่านผู้ชม 7 นี่มา 17 ล่างนะครับ แต่ว่าจับคู่ลุงส่งไปเน้น 73 นะครับ เอาจับคู่บ่เข้านะพี่น้อง บ่เข้าคือบ่เข้า เดี๋ยวมาฟังนำกันครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับผม หาได้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจงรอนะครับ ลุงส่งมาหรือยังนะครับผม จั่งมาฟังนำกันนะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ลุงส่งอยู่ในสาย สวัสดีครับลุงส่งครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
ครับผม ครับ กลับมาจากตลาดแล้วนะครับลุงส่งเนาะ
ครับ เพิ่งเข้าบ้าน
ครับ ก็เกือบจะ 4 ทุ่มเนาะลุงส่ง
ครับผม ประมาณเวลานี้แหละครับ
ประมาณนี้ ลุงส่งจะว่างประมาณนี้นะครับ งวดที่ผ่านมา เลขเด่นเลขวิ่งกับแม่นเนาะลุงส่งเนาะ
โอ้ มีแต่ 7
มีแต่ 7
ครับ 7 แน่แฮงวะ ครับ กูบ่ถือ
เด่น 7 คัก แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อท่านผู้ชม
ครับผม
หลักร้อยกับแม่นอยู่เด้ลุงส่ง
ยังประมาณหนึ่งอยู่
ครับ หลักร้อยมา 1 เด่น 4 รอง 1 นะครับ มาตัวรองหลักร้อย แต่ว่า 7 นี่เป็นตัวเด่นนะครับ เอาลุงส่งนะครับ งวดนี้ได้แล้วแม่นบ่ครับผม
ครับ งวดนี้มั่นใจครับ
ลุงส่งก็ส่งมาให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่ต่องวดแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็หาโอกาส พอดีลุงส่งนี่จะบ่ค่อยว่างนะครับท่านผู้ชม ลุงส่งก็ขายของตามตลาด ขายกับข้าวเนาะพี่น้อง ก็นี่ละรอดึกๆนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ลงให้เลยนะครับลุงส่งเนาะ
ครับผม
ครับ ลุงส่งนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 67 นะครับ เอาเลยครับลุงส่ง
ครับผม
ครับ
งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567
ครับ
เลขวิ่งแบบนี้ 8 กับ 5
ครับ
เด่นที่ 8
เดี๋ยวนะครับ วิ่ง 8 กับ 5
กับ 5 เด่นที่ 8
บนล่างนะครับผม
ครับผม บนล่าง
ครับ เด่นที่ 8
จับคู่ก็จะมี 80
จับคู่ 80 ครับ
83
80 83
85
85
35
35
05
05
กับ 30
กับ 30
หลักร้อยก็มี 0 กับ 8
หลักร้อย
หลักร้อยก็มี 0 กับ 8
0 กับ 8 ครับผม
เด่นที่ 0
หลักร้อยเด่นที่ 0
ครับผม
ครับ
ไอ้จับคู่เด่นก็มี เด่นก็เด่นทุกตัวนะ มันงามทุกตัว
ครับ
เด่น 80
เด่น 80
83
80 83
85
85 ครับผม
กับ 35
กับ 35 ครับ
ใกล้ๆ มื้อจีนสรุปให้อีกที
ครับ ใกล้ๆ แกจะสรุปให้อีกทีหนึ่ง
ครับ
ชุดสามตัวลุงส่ง
ชุดสามตัวก็จะมี 085
085 ครับ
083
083
835
ครับ มี 835 ครับผม แล้วก็ 083
ครับ 085
085
ครับผม
ครับผม เพราะว่าหลักร้อย เด่น 0 รอง 8 นะลุงส่งนะ
ครับผม
ครับ ชุดสามตัวนี้เน้นหางไหนครับลุงส่ง
มันน้ำหนักเท่ากันครับผม
ครับ เด่นเท่ากัน
ครับ
835 083 085 ท่านผู้ชม
อย่าลืมกลับตัวด้วย สองตัวอย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับผม
สองตัวกลับตัวด้วยนะครับผม หาฉลากกินแบ่ง หา
บางทีมันหลุด กว่านี้มันอาจจะโค้งเข้ามาตรงๆ ก็ได้
ลุงส่งลงจักงวดแล้วครับ นำผมสองงวดหรือสามงวด สามงวด
สามสี่งวด สามงวดแล้วบ่
สามงวด หลุดงวดหนึ่งนะท่านผู้ชม จับคู่หลุดงวดที่ผ่านมา แต่เลขเด่นไม่หลุดนะครับผม
ครับ เจ็ดคักเจ็ดแน่
<laughs> เจ็ดคักเจ็ดแน่นะลุงส่งเนาะ ลุงส่งก็เน้นให้ 73 กับ 97 ท่านผู้ชม แต่ว่าเน้น 7 เลย ลุงส่งว่า 7 มา เลขวิ่งนี่ มาทุกงวดพี่น้อง ตั้งแต่ลงนี่งวดที่ 4 น่าจะงวดที่ 4 ลุงส่ง
แต่ว่าวันนี้มันตรงกันเด้ มีสามสูตรตรงกัน
สามสูตร
สูตรตรงกัน
ครับ หลักร้อยกับแม่นได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะลงตารางให้นะลุงส่งเนาะ
ครับ เอาเขียนให้ครับผม
ก็จะตัดให้เหลือน้อยคู่ อันนี้ลงให้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนพี่น้อง เลขท้าย 3 ตัวนี่ 835 083 085 นะครับ อาจจะมาเลขท้าย 3 ตัว หรือมารางวัลเลขท้ายรางวัลที่ 1 ก็ได้นะครับ เผื่อมาเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับ เพื่อได้โชคนะครับ สองตัว 80 83 85 35 05 30 หกคู่มาลุงส่ง
ครับผม
ชุดที่เน้นให้ FC เพิ่นเน้นให้อีกรอบนะครับผม
80
ครับ
83
ครับ
85
ครับ
แล้วก็ 35 ครับผม
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม หน้าจอท่านผู้ชม ลุงส่งอยู่ในสาย อันนี้เป็นของงวดที่ผ่านมานะครับ เด่นนะครับ เห็นไหมครับ ลุงส่งเด่น 7 นะครับ เด่น 7 7 มาคักมาแน่นะลุงส่งเนาะ
ครับผม
นี่ครับ ชุด 3 ตัวเห็นไหมพี่น้อง ลุงส่งให้ 173 หลักร้อยลุงส่งหลักร้อย 4 กับ 1 เห็นไหมครับ หลักร้อยมา 1 โอ้ ถ้าตัดเอาชุดนี้ก็มา 17 ตรงๆนะลุงส่งเนาะ
แต่ว่าถ้าตัดได้ก็ได้ เขียนอยู่นะ
ถ้าผู้ตัด แต่ว่าลุงส่งว่าจับคู่ให้บ่เข้าพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ว่าให้ตัดชุดนี้นะครับ
แต่ว่าหลายตัวนั่นแหละ
จังบ่หลายตัว ลุงส่งว่าถูกคือถูก บ่ถูกคือบ่ถูกนะพี่น้อง หลักร้อยก็แม่น เอางวดนี้แคปหน้าจอ 8 เด่นบ่ลุงส่งงวดเนี่ย
ตัวส่วนตัวผมมัก 8
ครับ
8 เด่นครับ
ครับผม
เด่นที่ 8
เด่นที่ 8 นะครับ
ก็จะเจยังมันก็ได้อยู่ 7 เมื่อกี้นี่มันก็ได้อยู่
เด่น 7 นี่เพิ่นได้เล่นบ่
ได้ล่าง คันล่างมันได้จะได้หลาย
<laughs>
ลงล่าง
ท่านผู้ชม เลขวิ่งนี่ครับ มาทุกงวดนะครับ ลงของลุงส่งสามงวดนะครับผม เข้ามาสองงวดติด งวดที่ผ่านมา มาแต่เลขเด่นกับหลักร้อยนะครับ เอางวดนี้แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับ ลุงส่งว่าไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับผม นะครับ ถ้าเลขเด่นคือเด่น 8 รอง 5 ครับ บนล่างนะครับ สามตัวนะครับ 835 083 085 เพราะว่าหลักร้อยของลุงส่งคือ 0 เด่น 0 รอง 8 นะครับ สองตัว 80 83 85 35 05 และก็ 30 3 นี่มาจากไหนลุงส่งคือติด 3 มานำงวดเนี่ย
3 นี่มันเป็นเลขใส่ในกำลังวันมันน่ะ เอามาติดหอยอันซื้อ
เอามาติดไว้เห็นไหมครับผม
ครับผม
05 นี่ครับ 30 นี่บ่เด่นบ่ลุงส่ง
บ่ค่อยเด่นครับผม
บ่ค่อยเด่น
ตัวประกอบไปซื้อ
05 มาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เลขประจำบ่าวเฒ่าตัวนี้ 05 เอาแคปหน้าจอครับผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอนะครับ ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับผม แต่ว่างวดนี้ก็ถือว่าเลขงามไปเนาะลุงทรงเนาะ
ว่ามั่นใจครับผมงวดนี้มันออกตรงมื้อ
ครับ
ออกพวกนี้ เมื่อกี้นี่มันออกวันที่ 2
ว่างวดที่แล้วก็ตรงมื้อได้ลุงทรง
มันบอกว่าวันที่ 1 เนี่ย
เพราะว่าเดือนพฤษภานี่ วันที่ 1 บ่เคยออก ออกแต่วันที่ 2 <laughs> ครับ เออ แม่นครับ เพราะว่าก็ถือว่าออกตรงมื้อพี่น้อง เพราะว่าเดือนพฤษภาวันที่ 1 นี้ไม่เคยออกนะครับ ออกแต่วันที่ 2 นะครับท่านผู้ชม
ของว่าตอนนี้ไหม
ครับ งวดนี้ไม่นะลุงทรงเนาะ
ครับผม
แต่ว่าพี่น้องนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งนี่นะครับ สามงวดมาทุกงวดนะครับผม ของลุงทรงนี่ เปิดตัวงวดแรกก็เข้านะครับ งวดสองก็เข้านะครับ งวดที่สามนี่เพิ่งจับคู่หลุด นี่คือเป็นเซียนตัวจริงพี่น้อง บ่เว้าหลายนะครับ ให้เลย แล้วก็แม่น <laughs> เออ เอานะครับ ถ้าลุงทรงชอบเนี่ยนะครับ ในหกคู่นี่ ชอบคู่ใดนะครับผม
ชอบ 85 ครับผม
85 บ่
ใจผมเนี่ยครับ ผมจะไปซื้อลอตเตอรี่เลย 85
ซื้อลอตเตอรี่ 85
ครับผม
พี่น้องผู้ใดเนี่ย มักคือลุงทรงนะครับ อยากได้ตัวเดียวคู่เดียว ลุงทรงว่า 85 58 นี่ครับผม
ฟันตรงๆ เลย ไม่ต้องไปใช้งบหลาย
ตรงๆ เลย
ครับ
85 เลยติลุงทรง
ครับ ผมมัก 85
ลุงทรงว่าชอบ 85 ผู้ใดมักตัวหน่อย สามตัวหาเลยครับ 085 สลากกินแบ่งรัฐบาล บ่แน่อาจจะผม บ่าวเฒ่าอาจจะไปหาไว้นำอยู่นี่ มักอยู่ 85 พี่น้อง นะครับ คันจะมัก คันจะเอาสามตัวก็ 085 นำลุงทรงนี่แหละนะครับ ไปหาลอตเตอรี่ไว้ หาได้โชค รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขท้ายสองตัวนะครับ แต่ว่านี่หกคู่นี่พี่น้อง บนล่างเนาะลุงทรงเนาะ
ครับ บนล่าง
นะครับ สถิติสามงวด เพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องเด้อ แต่ว่าเลขเด่นนี่มาทุกงวด
ครับ หลุดแต่บ่ขาด หลุดกับยังเลขวิ่งอยู่
หลักร้อยก็แม่นนะครับ ถึงหลุดหลักร้อยมา เห็นไหมครับ ลุงทรงจับให้ 173 นะครับ ถ้าผู้ใดไปตัดเลนไปซอยก็ถือว่ามา 17 แต่ว่าลุงทรงว่าบ่ได้ตัดให้ก็คือบ่เข้านะครับผม เอาบ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้ครับลุงทรง
ครับ ขอให้หายเร็วๆ เด้อ เจ็บคอให้พักผ่อนหลาย
กินยา ไข้แน่อยู่ครับ กินยาก็ไข้แน่ครับลุงทรง
มันบ่เฒ่าค่อยได้พักผ่อนเนาะ
บ่ค่อยได้อยู่หรอกครับ ยามมื้อเช้าจังว่าผมไปเมิดมื้อครับผม
กินน้ำอุ่น จะกินน้ำเย็น ครับ ให้หายเร็วๆ เด้อครับ
ครับ ครับลุงทรงครับ ขอบคุณครับผม
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับลุงทรงครับ ให้สุขภาพแข็งแรงคือกันเนาะลุงส่งเนาะ ให้ค้าขายให้ร่ำให้รวยเด้อลุงส่งเด้อ นะครับ ลุงส่งเพิ่นก็ค้าขาย ขายทุกวันนะครับ คนเฮาก็มีหน้าที่แต่ละคนไปทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นหาได้โชคนะพี่น้อง หาได้รางวัลสลากกินแบ่งนะครับผม เอา ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นเงาๆ เพราะว่าพี่สาวกลับบ้านแล้วนะ ธรรมดาช่วงค่ำก็จะได้นั่งคุยกับพี่สาว แต่ว่าไปส่งพี่สาวกลับบ้านแล้ว เพิ่นจะมาเดือนหน้าวันที่ 5 นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สู่คู่สู่คนเด้อนะครับผม เอา ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ให้ได้โชคให้เฮงๆ นะครับผม พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ